เฮ้ย เวลาเมียไม่พาไปร้องเพลง เปิดหมวก แล้วไงต่อ บางคนเขาก็บอกว่าเอาหมามาทำเมีย เออ ก็เอาหมามาทำเมีย หมามันไม่มีมารยาเหมือนคน ใช่ แต่ถ้าคนน่ะ คนน่ะมันมีมารยาเยอะ เออ หมามันไม่ค่อยมีมารยาหรอก เออ สั่งไปไหนมันก็พาไป <laughs> เฮ้ย ก็เราบอกว่า กี้ พาพี่ไปร้องเพลงเปิดหมวกหน่อย เอ็ง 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 แล้วมันก็พาเราไปเลย เราสตาร์ทรถนั่นยังไง เราสตาร์ทให้มัน สตาร์ทให้มัน เออ แล้วคันเร่งล่ะ คันเร่งก็อยู่ที่ปากมันนั่นแหละ เอาเหรอ หมามันจะคาบคันเร่ง แล้วมันก็กัดเข้าเต็มที่ บืน บืน <laughs> โอ้ หมาขับรถได้ด้วย ขับได้สิ ถ้าหัดมันน่ะ เออว่ะ ถ้าหมาขับรถได้ มันก็พาผัวไปร้องเพลง ผัวเป็นคน เมีย